ตอนนี้ เฟสบุ๊คปิดกั้นหนักมากนะครับ หลายๆคนคงยังไม่รู้ว่าเพจของเราเนี่ยตอนนี้โดน เฟสบุ๊คกำลังปิดกั้นนะครับ เพราะว่า เฟสบุ๊ค เนี่ยตั้งค่าอัลกอริทึมใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เพจใครที่ยังไม่มีการอัปเดตคลิป หรืออัปเดตเพจนะครับ หรือมีอะไรเขาเรียกว่า ปฏิสัมพันธ์คือมีลูกค้ามากดพิมพ์คอมเมนต์หรือมากดใจหรือมีผู้ติดตามขาดหายไป หรือ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ตอนนี้ผมเลยอยากจะทำคลิปวิดีโอนี้ฝากบอกเออแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้วิธีการแก้นะครับที่จะไม่ให้โดนปิดกั้นนะครับ คือเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำคือรีบอัปเดต เพจของเรานะครับ ไม่ว่าจะวิธีการทำคลิปเพิ่มขึ้นไปนะฮะหรือมีการเคลื่อนไหวความรู้ต่างๆ ลงไปในเพจด้วยนะครับ เพจหลายๆ คนเข้าใจผิดคิดว่าทำเพจจะขายจะขายจะขายอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ การทำเพจที่ถูกต้องเราควรจะสอดแทรกเอาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเพจที่เราขายของเข้าไปด้วย สมมุติว่าคุณขายพวงมาลัยสมมุตินะครับ อย่างเช่น พวงมาลัยมันมีอะไร มันมีดอกไม้นะครับ คุณก็ควรจะเอาความรู้เกี่ยวกับดอกอ่าสมมุติว่าดอกอะไรดี ดอกกุหลาบว่ามันมีดอกกุหลาบมันมีประโยชน์อะไร หรือมันสามารถทำอะไรได้อย่างเงี้ยทำให้อ่าเพจของเรามีคุณค่ามากขึ้น มีการขยับมากขึ้น ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาซื้อของอย่างเดียว บางคนเขาอยากจะมาดูความรู้อื่นๆ เกี่ยวกับเพจของเราไม่ใช่จะเอาแต่ขายแต่ขายนะครับ มันก็เลยทำให้อ่าลูกค้าเนี่ยยิ่งห่างหายไปใหญ่ ยิ่งลูกค้าหายไปมากเท่าไหร่เพจของเราจะยิ่งหดเข้าไปเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาทำคลิปไว้ก็เพื่อให้อ่านักขายทั้งหลายนะครับ นักขายออนไลน์ได้รู้อ่า เฟสบุ๊ค ว่าระบบของ เฟสบุ๊ค ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ อย่ามัวอยู่เฉยนะครับ ต้องรีบอัปเดตเพจของตัวเองให้บ่อยๆ และทำเพจให้มีคุณค่ามากขึ้นทำให้ลูกค้ามามองเห็นเพจของเรามากขึ้น ต้องรีบทำช้าไม่ได้นะครับ ยิ่งช้ายิ่งแย่นะครับ รีบทำซะตอนนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กดแชร์ได้ยิ่งดีจะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ